بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์ด้วยความรัก ความเมตตา โอกาสแห่งความดี ที่นี่รอมฎอน กลับมาพบกับท่านผู้ฟังกันอีกครั้ง พี่น้องครับโอกาสแห่งความดีที่นี่รอมฎอน ไม่ได้มี ทุกเดือนพี่น้องครับ มีเดือนเดียว คือเดือนที่9ของเดือนอาหรับ จะมีโอกาสแห่งความดีที่นี่รอมฎอนมากมายพี่น้องครับ ดังนั้นวันนี้สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่ เรามอบสิ่งที่ดีๆให้กับพี่น้อง โดยเฉพาะพี่น้องได้ติดตามเพจของสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด จะมอบเรื่องดีๆให้ในโอกาสเดือนอันประเสริฐ เพราะเราต้องไม่ลืมว่าประตูแห่งความดีในเดือนรอมฎอนถูกเปิดแล้วพี่น้องครับ ถูกเปิดแล้ว ประตูแห่งความดีในเดือนรอมฎอน เพราะเดือนนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรง ทำให้รอมฎอนนี่ครับ เดือนรอมฎอนนี่ มีลักษณะเฉพาะ ด้วยกับคุณลักษณะพิเศษที่ยิ่งใหญ่มาก ฉะนั้นผมเลยบอกว่าประตูแห่งความดีในเดือนรอมฎอนเปิดแล้ว พี่น้องจะต้องรีบกอบโกย พี่น้องจะต้องรีบ เก็บเกี่ยว เรื่องราวที่ดีๆ ในเมื่อประตูถูกเปิดของเดือนนี้ เพราะจริงๆแล้ว พี่น้องครับ บรรดาอามันที่ดีทั้งหลาย จะได้รับการตอบแทน โดยการเพิ่มพูนทวีคูณ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะคำนวณ ได้เลยพี่น้องครับ ด้วยเหตุนี้แหละ เราที่จะกล่าวตักเตือนให้พี่น้องของเรา ได้รู้ถึงบรรดา สิ่งที่ดีๆที่ได้ปรากฏขึ้นในเดือนอันประเสริฐนี้ ครับพี่น้องครับ ประตูแห่งความดีของเดือนรอมฎอน มีมากมายพี่น้อง เราเลยถือโอกาสนี้นำเรื่องที่ดีอันมากมายนี้มาบอกต่อเล่าสู่กันฟัง ไปยังพี่น้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องครับ วันนี้เป็นวันการถือศีลอดวันที่2แล้ว เราก็ผ่านการทดสอบมาแล้ว1วันกว่าๆอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าวันที่2เราจะประสบความสำเร็จ นั่นคือในเรื่อง สิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติตาม พระบัญญัติของอัลลอฮ์ แต่วันนี้พี่น้องครับเรามีเรื่องดีบอกกับพี่น้อง บอกกับพี่น้องว่า สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่เรานี่พี่น้องครับบัดนี้ เรา สมบูรณ์เก็บจะครบถ้วนแล้ว แต่ยังมีของที่ตกหล่นอยู่เล็กๆน้อยๆอยากให้พี่น้องได้มีส่วนร่วมกับพวกเราเหมือนกับที่เราเริ่มต้นกันมา เราเริ่มต้นสร้างสำนักงาน นะครับคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่เป็นที่แล้วเสร็จด้วยน้ำพักน้ำแรงของพวกเราเองด้วยน้ำพักน้ำแรงทุนทรัพย์ของพวกเราตั้งแต่ต้นจนกระทั่งว่าสำนักงานของเราสำเร็จพี่น้องครับ แต่เราก็มีบางสิ่งบางเรื่องบางประการที่อาจจะรบกวนพี่น้องอยู่เลย นะครับนั่นก็คือทางเข้านะครับทางเข้าของสำนักงานนั้นประมาณ10 กว่าเมตรผมไปดูสำรวจแล้วนะครับพี่น้องที่ติดตามอยู่ทางเฟซตอนนี้จะเห็นเลยพี่น้องครับนะครับอยู่ด้านหลังผมมันพี่น้อง ที่ด้านหลังผมนะครับเราจะมีทางเข้าอยู่นิดนึงสิ่งดูเร็วมันอาจจะ ไม่ช่วยห้ามทักเท่าไรนะครับ แต่ถ้าจริงๆแต่ถ้าเราได้ทำไมมันสมบูรณ์ยิ่งกว่านั้นเราจะมีพื้นที่ที่สวยงามมากนั่นก็คือที่คอนกรีตเพิ่มเติมพี่น้องครับ เราจะระดมทุนกันอีกครั้งในเดือนรอมฎอนนี้นะครับหอบคงจะใช้ไม่มากนะครับเราคงจะใช้แอดฟันคนมาขี่รถนะครับเราน่าจะประมาณสัก100,000 บาทเราน่าจะสำเร็จ นะครับเราจะตีคอนกรีตให้มันสวยพี่น้องครับให้มันสมกับฐานะของสำนักงานที่สวยงามพี่น้องหลายคนก็ได้สัมผัสเลยได้เร็วในงานมอลิดที่ผ่านมาพี่น้องได้เข้ามาชมนะครับวันนี้เราก็ไลฟ์สดอยู่ที่นี้พี่น้องครับ เราก็ไลฟ์สดอยู่ที่สำนักงานอาคารของสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดวันนี้เราก็ ได้รับเกียรติจากกรรมการกลางที่จะเข้าร่วมรายการกับพวกเรานะครับในรายการโอกาสแห่งความดีที่นี่รอมฎอนนั่นก็คืออาจารย์วิรัตนะครับอยากให้อาจารย์วิรัตทักทายพี่น้องสักนิดก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะได้ร่วมพูดคุยกันนะครับในเรื่องที่ดีๆในวันนี้
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับท่านอาจารย์สมศักดิ์หรือว่าคุณดีนท่านพี่น้องที่ได้ฟังอยู่ทางบ้าน นะครับวันนี้ถือโอกาสนะครับมาเป็นกำลังใจนะครับท่านอาจารย์สมศักดิ์นะครับเกี่ยวกับการจัด ก็เรียกว่าการพูดคุยนะเพื่อเป็นกระบอกเสียง ให้กับทางสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่ โดย ท่านก็ได้แจ้งถึงวัตถุประสงค์นะครับของที่เราได้ดำเนินการในวันนี้นั่นก็คือต้องการที่จะระดมเงินสักก้อนหนึ่งใช่ไหมครับอาจารย์นะครับเพื่ออาศัยในการเทคอนกรีตนะครับทางด้านหน้าของอาคารสำนักงาน
ครับครับ ครับ
ครับคุณครับในเบื้องต้นนะครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางพี่น้อง มุสลิมเราทางจังหวัดนะครับที่ได้ร่วมกันสร้างสำนักงานนี้มาด้วยเสียสละนะทรัพย์ของพี่น้องไว้คนละเล็กคนละน้อยแต่องค์ประกอบส่วนบนส่วน รอบๆก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วนะครับแต่มีประกอบบางส่วนเลยครับคุณนะที่ได้มีความจำเป็นก็คือด้านหน้านะครับเหมือนอย่างที่พี่น้อง
ครับ ครับครับ ครับ
กรรมการบางคนก็มาแล้วก็ขอบแล้วที่แล้วนะครับก็อาศัยแรงศรัทธาของพวกเราในรอมฎอนนี้นะครับเพื่อจะผลักดันให้การวะกัฟญาริยะห์นี้มันเกิดประโยชน์ด้วยครับคุณครับ
ครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับนั่นก็คือเบื้องต้นนะครับท่านได้เกริ่นนำให้เราได้รับรู้ได้รับทราบนะครับจริงๆในรายการของเรา โอกาสแห่งความดีที่นี่รอมฎอนนี้นะครับเราจะเชิญชวนพี่น้อง เพราะจริงๆแล้วทุกปีของรอมฎอนนะครับที่มาเยือนกับเรา สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่เราก็มีรายการพบพี่น้องทุกครั้ง นะครับปีที่แล้วเราก็ระดมทุนได้คณะหนึ่งนะครับนั่นก็คือเพื่อจะทำข้าวกลองให้กับพี่น้องที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำนะครับกับประสบความสำเร็จเราได้รับเกียรติจากท่านประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดมาช่วยระดมกันนะครับมาช่วยพูดคุยพี่น้องได้ร่วมทำบุญกับพวกเราดังนั้นปีนี้นะครับเราก็วกกลับมาที่สำนักงานของเราเพื่อให้มันสมบูรณ์นะครับเหมือนกับพี่น้องได้เห็นนะครับนั่นในจอในตอนนี้ถ้าพี่น้องเปิดโทรศัพท์ของพี่น้องอยู่นะครับจะเห็นว่าทางของเรายังไม่ได้ปูคอนกรีตเลยพี่น้องครับยังเป็นลูกหินอยู่เลยนะครับหินเขาเรียกว่าหินก้อนเล็กๆนะครับเราเดินเข้ามาก็ รู้สึกว่ายังปูโชอยู่เลยอยากให้มันสมบูรณ์นะครับตอนนี้สำนักงานของเราเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยความร่วมมือของพี่น้องดังนั้นเราก็รบกวนพี่น้องในเดือนที่มาไปด้วยผลบุญที่มันทวีคูณนี้ครับผมมั่นใจว่าในแต่ละวันเดียวนั่งคุยกันพี่น้องรวมทำบุญกันมาคนละเล็กคนละน้อยผมว่าไม่ทันถึง21วัน29วันเราคงจะจบนะครับพี่น้องก็สามารถที่จะโอนเข้าบัญชีนะครับของมูลนิธิมุสลิมสามัคคีได้เลยนะครับที่เราแจ้งบัญชีให้แล้วนะครับพี่น้องครับโอกาสแห่งความดีที่นี่รอมฎอนผมบอกเลยว่าประตูแห่งความดี มันเปิดให้เราเลยพี่น้องครับ เราก็ได้ปฏิบัติในส่วนนั้นมาแล้ววันหนึ่งว่าวันนี้วันที่2ซึ่งอากาศจะร้อนไปสักนิดแต่ในเมื่อเราเต็มเปี่ยมไปด้วยอีมานเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังนะครับ เราก็จะได้รับการตอบแทนอย่างเป็นเม็ดเป็นหน่วยและเราได้รับการอภัยโทษจากของเก่าๆที่พ้นมานะครับได้รับการอภัยโทษยิ่งในช่วงนี้ด้วยเป็นช่วงที่เราเขาเรียกว่ามักฟิเราะห์นะครับเป็นช่วงที่อัลลอฮ์มีความช่วงรอมัดนะครับนะรอห์มะตุนนะครับในช่วงเรกนี่ครับในช่วงที่อัลลอฮ์เมตตาเรานะครับอัลลอฮ์เมตตาเราเสียงไม่ค่อยชัดน้องเสียงไม่ค่อยชัดเรากำลังปรับปรุงนะครับพี่น้องครับมีอย่างไรคอมเมนต์มาเลยพี่น้องครับนะครับก็ให้พี่น้องได้ร่วมพูดคุยกับพวกเราแสดงนะครับกับพวกเราวันนี้เราได้นั่งต้องคนจันทร์อาจารย์วิรัตนะครับเราก็มีเรื่องพูดคุยมีเรื่องสัมภาษณ์กันนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับเพราะวันนี้จริงๆแล้ว นะครับในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด วันนี้เราเห็นว่าเรามีนโยบายมากมายนะครับนโยบายเยี่ยมเยียนมัสยิดประเมินมัสยิดนะครับแล้วก็มีการสอนเรียนนะครับสอนผ่านทางออนไลน์ให้กับพี่น้องทางบ้านได้รับรู้ได้รับทราบนะครับมีการอบรมมุสลิมะอนุกรรมการมัสยิดนะครับนี่คือผลงานที่เราจับต้องได้ในขณะนี้ของสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดและเราก็ขอบคุณนะครับในพี่น้องชาวจังหวัดกระบี่ณวันนี้เราก็มีตัวแทนของพี่น้องเราเป็นกรรมการกลางอยู่ด้วยหนึ่งท่านนะครับในสำนักงานเราก็คืออาจารย์วีระนี่นะครับอยู่ใกล้ๆผมนี่ครับนะครับนี่คือกรรมการกลางที่จะดูแลในเรื่องราวขององค์กรมุสลิมในประเทศนะครับกรรมการกลางไม่ได้ดูแลในจังหวัดเราหรอกนะครับไม่ได้ดูแลในจังหวัดเราอย่างเดียวดูแลทั้งหมดที่ได้รับมอบหมายนะครับดังนั้นพี่น้องครับวันนี้ เรากลับมาอยู่ในโอกาสแห่งความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮ์ เราก็ขอดุอาขอพรจากพระองค์อัลลอฮ์ให้เราสุขภาพแข็งแรงนะครับเนื่องในวันแห่งดีเดือนดีนะครับเพราะเราต้องไม่ลืมว่าปีหนึ่งเวียนมาบรรจบกับเราครั้งเดียวพี่น้องครับ และในปีนั้นมีให้กับเราแค่29 วันหรือ30 วันเป็นอย่างสูงนะครับเราคงจะไม่พลาดโอกาสแห่งความดีที่นี้เรามานั่นเราจัดให้เต็มเลยปีนี้นะครับเราจัดเต็มมาเลยตั้งแต่4 โมงกว่าๆเป็นต้นไปนะครับเราจะมีการพูดคุยไปเรื่อยๆนะครับเราจะมีอาจารย์สลับสับเปลี่ยนกันมาพูดคุยนะครับวันนี้อาจารย์วิรัตก็มารวมพูดคุยกับพวกเราในวันพรุ่งนี้เราอาจจะมีอาจารย์นู้นอาจารย์นี้เหมือนกับที่เราได้นั่งคิดรวมคิดกันว่าลูกหลานเราในกระบี่นะครับวันนี้เรามีมากมายนะครับต้นกล้าที่เราจะต้องดูแลให้เป็นอย่างดีที่จะสืบทอดต่อไปในอนาคตนะครับบุคคลเหล่านี้ครับเรา ในเรื่องราวต่างๆที่เขาได้มี ความรู้ร่ำเรียนกันมานะครับอาจารย์วิรัตครับสถานการณ์นะครับมุมมองของท่านในขณะนี้ในฐานะว่าตอนนี้ได้โปรดเกล้าแล้วยัง
ตอนนี้รอครับรอ
เราโปรดเกล้านะครับในภาพรวมนะครับภาพรวมของพี่น้องมุสลิมของในจังหวัดเราวันนี้นะครับในเรื่องการถือศีลอดของรอมฎอนเราเห็นภาพรวมวันครึ่งเลยวันเกือบจะ2 วันเลย
ครับผม
นะครับเราเห็นพี่น้องเรามีปฏิกิริยาอย่างไรบ้างนะครับนี่คือในต้นของการถือศีลอดครับ
ครับผมครับผมก่อนอื่นก็ต้อง <coughs> ขอขอบคุณท่านอาจารย์ทุกท่านอีกครั้งนะครับทุกๆเดือนและเรามีโอกาสได้มาพบกัน <coughs> สำหรับประเด็น <coughs> ที่ท่านได้ตั้งคำถามขึ้นมาว่า บรรยากาศ <coughs> ของการถือบวชของพี่น้องมุสลิมก็ปีนี้มีการตื่นตัวมากครับ
ครับครับ
คือมีการตื่นตัวมากเท่าที่สังเกตที่ว่าทางพี่น้องมุสลิมได้ส่งภาพการแม่งตะระแวก็ดีการจัดเลี้ยงอาหารรอมฎอนที่มัสยิดก็ดีมีความคึกคักมากครับบางมัสยิดนั้นจ่ายเงินในการที่เรารวมบริจาคกันจัดอาหารประมาณ40,000ครับคุณนี่นั่นไปครับ3-4
ครับ
หมื่นนะครับต่อมือ แล้วก็มีเจ้าภาพหมดแล้ว
ครับ
บางมัสยิดนี่ก็ขึ้นเพ่งเจ้าภาพรับเลี้ยงอาหารแต่ แล้วก็มีเจ้าภาพหมดแล้ว
ครับ
บางมัสยิดนี่ก็ขึ้นเพ่งเจ้าภาพรับเลี้ยงอาหารแต่